สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยผมนะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับเต็มตีนวัยรุ่นสลัดกระดิกเช่นเคยนะผมกับผมจานแดนครับหรือว่าแอดแดน ชาแนลของเราเองคุณผู้ชมวันนี้ก็พามาเล่นเกมสาวทำกันอีกแล้วเพิ่มเติมคืออยู่เว็บนอกคุณผู้ชมแล้วก็บอกเลยว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ทุกคนรอคอยคุณผู้ชมก็โทรหาคนดูกันอีกแล้วครับน่าจะเป็น อี พี ที่สี่หรือห้าแล้วคุณผู้ชมโอเคทุนมาวันนี้เออก็เกือบหมื่นหนึ่งครับอาจจะมาซื้อกะว่าห้าคนนะคุณผู้ชมอ่ะก่อนที่เราเริ่มกันดูเพื่อความสนุกสนานดูความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับสำหรับใครที่ชอบ อี พี หรือคอนเทนต์แบบนี้คุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมหน่อยนะ โอเคมาประเดิมคนแรกเลยนะท่านผู้ชมอ่ะระหว่างรอคนแรกเดี๋ยวสุบหมุนไปสักสิบหมุนกันเดี๋ยวผมหารายชื่อก่อน เออ เจอแล้วครับคนแรกเป็นคุณอ๋องนะผมนะอุ๊ย โอ้ตกใจด้วยเดี๋ยวเข้ากำลังจะโทรหาคุณอ๋องโอเคกดหยุดก่อนนะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงเขากันครับ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะ <coughs> รับสายไหม เขาจะรับหรือเปล่าท่านผู้ชม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้แอดแดนเองนะครับผม
ครับผม
ครับดีใจด้วยนะครับคุณอ๋องใช่ไหม
ครับผม
ครับอย่าลืมแคปหน้าจอในคลิปด้วยนะครับแล้วส่งมาให้แอดในแชทนะ
ขอบคุณครับ
โอเค อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับคุณอ๋องซื้อ หนึ่งพัน จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ มา อี พี นี้มันต้องมีสักคนที่มันได้เกิดแหละนะใช่ไหม เอาแบบแน่นๆหน่อยท่านผู้ชมเกิดแบบอย่างสุดอะ <laughs> ไปลุ้นกันครับคุณอ๋องจะได้เท่าไหร่ดอกแรกว่าวท่านผู้ชมดอกสองล่ะเออจ่ายเก็บตัวคูณไปก่อนม่วงมาพูดได้เป็น scatter ลงมาขวางท่านผู้ชม มีไหมอันนี้ไม่จ่ายครับ มาอีกไหมอุ้ยโอ้โหเสียดายลายต่อ เสียดายทั้ง เค ทั้ง เจ อ่ะมันควรจะเข้านะ อันนี้ว่าวอีกแล้วท่านผู้ชม เออเอจ่ายคิวมา นั่นแหละเต็มเต็มเจแถวสาม ไม่ลงว่ะท่านผู้ชมได้เท่าไหร่สามร้อยสี่สิบสี่ครับ ปึ๊บปึ๊บว่าวอีกแล้ว ปึ๊บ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 แล้วก็ว่าวอยู่ท่านผู้ชม โอ้โหว่าวยาวๆเลยว่ะเพื่อน ทำไมเหลี่ยมมันหนาจะมาเขียวเดี๋ยวแรกมา ไม่ได้ท่านผู้ชมโอเค ไม้แรกก็เจ๊งแล้ว ได้มาสามร้อยเจ็ดสิบครับโอเคท่านผู้ชมต่อไปจะไปคนที่สองนะครับผมนะ ชื่อว่าคุณไม้นะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเราจะลองโทรหาเขาดูท่านผู้ชม ดูว่าคนที่สองจะปังไหม ดูที่เขาจะรับสายหรือเปล่า สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
อันนี้แอดแดนเองนะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่คุณไม้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับอย่าลืมแคปหน้าจอในคลิปด้วยนะครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะแอดแดน
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอ้ดีใจกับคุณน็อตโทรหาท่านผู้ชม <laughs> โอเคไหมเดี๋ยวลุ้นกันครับเปิดของคุณไม้คนนี้ท่านผู้ชม ไปให้สุดแล้วยี่ที่คำว่าเมิกตูดนะครับผมนะ มา ปั๊บปั๊บปั๊บดอกแรกก็ว่าวไปเลยท่านผู้ชมดอกสองละเอ้ยสวย ไหลต่อนะอู้หูไม่มีเลยวะม่วงคู่ เขียวเข้าต่อสวยๆท่านผู้ชม เจ สิบ ไม่ลงเลยได้มาร้อยสี่สิบสี่ครับ มาอีกไหมว่าแดงแถวแรกไม่ลงท่านผู้ชม ปั๊บโอ้โหม่วงม่วงเหมือนกันหมด อันนี้ A อยู่ไหนไม่จ่ายเลย ไม่ได้ไหมไม่ลงท่านผู้ชม ปึ๊บ ว้าวยาวๆกูเลยอย่างชอบเลยว่าสาวถ้ำมันเนี้ย อุ้ย A แถวแรกมาก่อน A นั่นแหละเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นทอง Q แถวแรกเออได้อยู่เอา Q แถวแรกมาทองแถวสาม โอ้ไม่ไหลว่ะถ้า Q ไหลต่อนี่คือทองเอมันจะเปลี่ยนเป็นกรอบ Y อ่ะท่านผู้ชม ได้มาสี่ร้อยสี่สิบสี่ครับเลขสวยเลยโอเคเราผ่านไปทั้งหมดกี่คนละ สองคนใช่ไหมท่านผู้ชม ต่อไปคนที่สามครับ อ่าชื่อว่าคุณคุณแบมนะครับผมนะจัดไป อ่ะคนที่สามเดี๋ยวรอเขารับสายท่านผู้ชม ดูนี้เขาจะพูดว่าไงครับ โอ้เสียงโทรศัพท์ผมเบานะสวัสดีครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ ทำไมเสียงเบาจังเลยอันนี้แอดแดนเองนะครับผม
ค่ะ
เออก็อย่าลืมแคปหน้าจอได้ในคลิปในคลิปด้วยนะครับคุณแบมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับดีใจด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคท่านผู้ชมทำไมเสียงเหมือนเขาไม่ดูไม่ค่อยดีใจหรออุ้ย scatter หกตัว แม่เจ้า เปิดไหนจะได้เกิดก็ต้องเปิดนี้แหละใช่ไหมท่านผู้ชมไปให้สุดเลยที่คำว่าหมดอูดสิบสี่หมุน ปั๊บปั๊บปั๊บดอกแรกว่าวท่านผู้ชมดอกสองล่ะยังว่าวอยู่ดอกสามล่ะ ยาวๆไปเลยละกันดอกสี่ล่ะ นั่นแหละเพื่อนให้เราหมุนกูมาทำไมก็ไม่รู้ สี่หมุนว่าวหมดท่านผู้ชม ไหลไปไหลดีเคละสอง ไม่ได้ครับคูณหกกับอีกเก้าหมุน อันนี้ไม่ยอมจ่ายครับ สาวถ้าวันนี้ทรงกักจริงนะ ไหลม่วงแล้วสองไม่โอ้โหได้เป็นม่วงแต่เป็นคิวท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บว้าวอีกแล้ว มันเป็นอะไรวะวันนี้ทำไมไม่ค่อยจ่ายเลยวะเนี่ยเขียวเคคู่ไม่ได้ท่านผู้ชม สิบคูณสิบแล้ว รอบหมุนยังพอเหลืออยู่จะรอดไหมเนี่ย มันจะมีสักเปิดที่มันกำไรไหมวะ โอ้โหอย่างลุ้นน่ะ ลุ้นเป็นผู้โชคดีไม่พอนะไม่ต้องมาลุ้นข้างในอีกอะเออเอาเอาซะหน่อยเอา ไม่ไหลนะผู้ชม เฮ้ย นะ โอเค คนต่อไปนะผู้ชม คุณคุณโอ อะไรวะ คุณไอครับผมนะคุณไอนะ โอเคมา ไปครับรอเขารับสายยาวๆไปนะผู้ชม อ้าวแล้วทำไมผมโทรไม่ติดเนี่ย อ่ะติดแล้ว โอเคเราขอรับสายครับ สวัสดีครับคุณไอซ์หรือเปล่าครับ
ฮัลโหลครับ ใช่ครับ
อันนี้แอดแดนเองนะครับผมนะ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับก็เราเป็นผู้โชคดีอย่าลืมแคปหน้าจอในคลิปด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคไปคุณไอซ์ มาดิห้าตัวท่านผู้ชมมา มันต้องมีสักคนเลยวะ ที่แบบเต็มเต็มอ่ะเต็มคาราเบลอ่ะ สักทีฮะ ลงมา ไม่ยอมจ่ายเปิดแรกเปิดสองล่ะ ไม่ยอมจ่ายเหมือนกันท่านผู้ชมเปิดสามล่ะยังไงยังว่าวอยู่เปิดสี่ล่ะ โอ้โหว่าวยาวๆไปเลยละกันเปิดห้าโอ้โหเงียบกิ๊บเปิดหก โอ้โหเจริญเจริญนะสาวทำเปิดเจ็ดเรียบร้อยยาวๆไปเลยศูนย์บาทยาวๆเปิดแปดนั่นแหละยังศูนย์บาทอยู่เปิดเก้า โอ้โหยาวๆไปเลยลูกพี่เปิดสิบ โอ้โหไม่เข้าสักดอกเปิดสิบเอ็ด มันเป็นไปได้เหรอวะเปิดสุดท้าย โอ้จบแล้วชีวิต ไม่ได้สักบาทคุณไอ้ โอ้โห โคตรสงสาร น้ำตาจะไหลว่ะ ศูนย์บาท โคตรกักโทษใครไม่ได้นะท่านผู้ชมโทษสาวถ้ำนะผมบอกเลยคนนี้ใจจริงผมอยากจะช่วยได้แต่ถือว่าผมแจกไปแล้วหนึ่งพันแล้วมันก็ไม่ได้สักบาทท่านผู้ชมโอเคไปคนต่อไปครับผมชื่อว่าคุณ คุณหนูนานะครับผมนะโอเค มา คนที่ห้าแล้วมั้ง เราเขารับสายท่านผู้ชม รับสายดิ ฮัลโหลรับสายหน่อย คนรอนานมันเหนื่อย อีกตืดเดียวเท่านั้นผมตัดสายทิ้งท่านผู้ชม อ้าวรับสายทันว่ะสวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ
คุณหนูนาใช่ไหมครับแอดแดนเองนะครับ
อ้าวจริงเหรอ
ครับผมก็อย่าลืมแคปหน้าจอในคลิปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
ครับมาท่านผู้ชมไป โอ้น่าสงสารคนเมื่อกี้นะคุณไอ เสียดายจัดเลยว่ะ เป็นผู้โชคดีแต่เป็นผู้โชคโชคดีในซวยอ่ะ ในซวยของแท้เลย เอาว้าวไปอีก หรือมันล็อกยุทธผมว่าท่านผู้ชม เป็นไปได้ไหมเนี่ย ครบห้าคนหรือยังน่าจะครบแล้วนะ โอ้โหแล้วทำไมมันว่ายาวๆเลยวะเนี่ย สวยเอออย่างน้อยคนนี้ก็ยังจ่ายท่านผู้ชม เอ ล่ะ เอ ไม่ลงครับอีกห้าหมุน ปึ๊บปึ๊บ เค เต็มแถว รายจ่ายต่อมีหรือเปล่าไม่มี เค แถวแรกท่านผู้ชมได้มาร้อยหกสิบ มีอีกไหม โอ้มันมันไม่มีสักคนเลยว่ะที่มันเต็มคาราเบลอุ้ยสวยได้อยู่ โอเค คิว โอ้คิวไม่ลงแถวสามท่านผู้ชม มาอีกมาอีกสองหมุน แจกอีกสักหน่อยมาเขียวแถวแรก ไม่ลงเลยครับหมุนสุดท้ายท่านผู้ชม เรียบร้อย เจ๊งตามระเบียบ สามร้อยสิบสองกูละอย่างชอบเลยวะ ทำไมมันเจ๊งทุกคนเลยวะ ลองผมผมลองหมุนหาเองนี่ท่านผู้ชม bet ร้อยสักสามสิบรอบครับ อ่ำทองเข้าหรือว่าซื้อวันนี้ไม่ค่อยจ่ายวะท่านผู้ชม เดี๋ยวหน้าผมบังเงินขออภัยด้วยครับ มาอีกไหม เอ้ยเบายาวๆ ยาวๆเค โอ้โหไม่มีลายต่อเอ้ยมีอยู่โอเคสวยเจ โอ้ไม่ได้ท่านผู้ชม ไหลไหมไม่เข้าเลยครับ ยาวๆไป ยาวๆไปไหลยาวๆไม่เข้าสักเปิดเลย มันเป็นไรวะเนี่ยสาวทำวันเนี้ย หรือว่าดวงผมไม่มีวะท่านผู้ชม กูเลยอย่างชอบเลยวะ ไม่มา โอ้โหเงียบกิ๊บ เอาแล้ว ยับยับไปซื้อเลยสองพันท่านผู้ชมไปสิแล้วจีคำว่าหมดตูดนะผมสี่ตัว มันต้องมีสักเปิดแล้ว ที่มันจ่ายอ่ะไม่ใช่จะแบบ ผมไม่จ่ายสักคนเลยอ่ะจ่ายน้อยทุกคนเลยเป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชม สามสี่ห้าเปิด ไม่ได้สักเปิดเลยอ่ะน่าเกลียดมากครับอุ้ยสวย ไหลดิ น้ำเงินโอ้โหน้ำเงินไม่มีน้ำชม ปั๊บเอแล้วสามไม่มาครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บว้าวยาวๆอีกห้าหมุนน้ำชม ยาวไปไปรุ่น เออนั่นแหละ นะเออยังเข้าอยู่เอาไหลต่อล่ะไม่มี เงียบกิ๊บ อ้าวมีวายก็ยังว่าวได้ scatter สามตัวมาขวางลายจ่ายคิวคู่ ชมพูแถวแรกไม่ลงว่ะ ทำไมมันกักได้ขนาดนี้วะ ซื้อสองพันจ่ายสี่ร้อยท่านผู้ชมสุดจริงๆสุดยอด ไปอีกไหม ให้มันรู้ไปดิสาวถ้าวันนี้มันไม่จ่าย คลิปนี้ผมจะลงแค่ใน YouTube ช่อง แอดแดน ชาแนล นะท่านผู้ชมผมจะไม่ลงใน Facebook หรือว่าที่ไหนอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะลงในช่อง แอดแดน ชาแนล ที่มี หกเจ็ดหมื่น sub ตอนนี้นะครับ ก็ใครไปเห็นที่อื่นก็วางช่วยกดสแปมด้วยนะท่านผู้ชมสวย ไหลอีกมา เค อู้หูเคเราแรกไม่มาท่านผู้ชม สิบ โอ้ สาวถ้ำน่าเกลียดจัดเลยว่ะวันนี้เคไหลต่อแน่นอนสวย โอ้ลายต่อไม่มีนะท่านผู้ชม โอ้เขียวแถวสามไม่ลงครับได้มาสองร้อยสี่ อาคิวจ่ายเขียวแถวแรก โอ้โหสุดยอด สุดยอด เฮ้ยผมไม่เคยเล่นสาวทำแล้วอนาจใจเท่านี้มาก่อนเลยผมพูดจริง จ่ายโคตรน้อยเลยว่ะเจแถวแรกไม่ลงได้พันสี่มีมีแค่เปิดนี้มั้งที่ใกล้ทุนมากที่สุดแล้วเนี่ยหมุนสุดท้ายจ่ายปะล่ะ อ่ะจ่ายโอเค แต่ยังขาดทุนนะคิดเอาท่านผู้ชม สุดยอด เยี่ยมไปเลยลูกพี่ ขาดทุนห้าสิบบาทอ่ะซื้ออีกไหม ให้สุดเอาให้สุด อาทิตย์เนี้ยทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาสองอาทิตย์นี้ที่ผ่านมาท่านผู้ชมบวกเกือบทุกวันนะมีแต่วันนี้แหละที่จะเจ๊งเนี่ย สวยสิบแถวสาม ไม่ไหลครับ คูณสี่ เอ ทองเจแถวสองไม่ลงเลยว่ะเพื่อน มันเป็นอะไรวะ เงียบกิ๊บ เออเอาทองจ่าย สามร้อยหกสิบ เค ไม่ลงแถวสามท่านผู้ชมได้สามร้อยหกสิบครับ อันนี้ก็ว่าวอีกสามหมุน เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ อะไรก็ได้ไม่ลงท่านผู้ชมได้มาสี่ร้อยแปดสิบครับ ปั๊บมั่วเอ้ยเขียวไม่มีแถวสอง เออเขียวมาแล้วลายจอแหละเจแถวแรกสวยเอาไหลอีกดิไหลอีกดิ โอ้ยได้เคเฉยอะน่าจะเป็นตัวแพงกว่านี้นะ เสียดายว่ะ เอากำไรว่ะ <laughs> เปิดที่กำไรเฉยท่านผู้ชมกำไรสี่ร้อย โอ้หรือว่าเดี๋ยวจะตุย มันต้องซื้อกี่รอบขนาดไหนว่าสายทำถึงจะจ่ายคืนให้เนี่ยไปอีกไหมครับไป สี่ scatter ตามมาตรฐานท่านผู้ชม สิบหมุน เอาโอเคจ่ายเจแถวแรกต้องลงแล้ว อุ้ยได้อยู่เอาเจอุ้ยน้ำเงินน้ำเงินเอาเจแถวแรกเอาน้ำเงินเอาเจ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 นั่นแหละเพื่อนเต็มอ๋อล่อเต็มกระดาน ลายต่อไม่มีไม่เป็นไรท่านผู้ชมคูณสิบเป็นกับเปิดแรกมาได้มาหกร้อยยี่สิบสี่ครับจังหวะนี้สิบไหลต่อขอเขียวแถวสามลงหรือเปล่าเขียวเขาไม่ลงให้แต่ได้คูณสิบสองท่านผู้ชมอีกแปดหมุนสุดท้ายแล้วเคจ่ายต่อขอเปลี่ยนเป็นเจได้หรือเปล่าเจได้เปล่าไม่ได้ให้ A มาแทนแล้ว A เปลี่ยนเป็น Y จังหวะนี้เจไหลต่อท่านผู้ชมไหลต่อเต็มข้อล่อเต็มแข้งจังหวะนี้มีลายต่อหรือเปล่าไม่มีแต่อู้ยได้ scatter สามตัวเอาว่ะ big win มา คูณสิบแปดกับอีกเจ็ดหมุนมันจะกล้าจ่ายหรือเปล่าท่านผู้ชมถ้ามันไม่มีแตกลงแตกในเข้ามานะ แปดร้อยสี่สิบแปดบาทครับอีกเจ็ดหมุนอีกเจ็ดหมุนอีกเจ็ดหมุนขอหน่อยไม่ลงไม่ลงเลยสักตัวสักตัวเดียวแล้วก็ยาวๆอีกสี่หมุนยังว่าวอยู่ไออีกสามหมุนได้หรือไม่ไม่ได้สักสักตัวเลยทำไมเออเอาเจแถวสามมาเจมาไม่ลงท่านผู้ชมคูณยี่สิบกับอีกสองหมุนครับความหวังหมู่บ้านแต่ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่ขอแตกในสักรอบได้หรือเปล่าเพราะปกติส่งมาคูณเยอะๆอย่างนี้มันจะแตกในท่านผู้ชมมาดิมาดิลงมาอย่าหมุนเยอะเพราะว่ารายจ่ายต่อมันไม่มีแล้วโอเคแตกในนั่นแหละบอกแล้วส่งมันมา คูณเยอะแต่มันไม่ค่อยจ่ายแปลว่ามันจะแตกในใช่ไหม อีกสักที เงียบกริบเลย นั่นเอออย่างเงียบยาวสิบไม่ลงท่านผู้ชมโอเคเอาเขียวแถวแรก ไม่ได้ท่านผู้ชมนั่นมาสามร้อยสามสิบหกครับคูณยี่สิบสี่มาดิอุ้ยสิบเข้าเคแถวแรกมา อีหนูไม่ลงท่านผู้ชมอีกเจ็ดคูณยี่สิบหกคูณโคตรหนาจ่ายโคตรหนักมาดิเจ็ดร้อยแปดสิบหลายต่อไม่มีอีกแล้วไม่บิ๊กได้ไงวะ อุ้ยเอแถวสามไม่มาท่านผู้ชมอีกสี่หมุนอีกสี่หมุนคิวจ่ายเต็มเต็มเอแถวแรก สวยงามพระรามแปดเจแถวสอง โอ้โหไม่จ่ายได้ไงวะได้หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบท่านผู้ชม วะเอเอเอวะเอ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  สองพันหนึ่งร้อยสิบสองท่านผู้ชม เมื่อกี้หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบผมอ่านมาเมื่อกี้นะ คูณสามสิบสองแม่เจ้ากล้าจ่ายปะล่ะ กล้าจ่ายปะล่ะอุ้ยเขียวแถวสามไม่มีท่านผู้ชมหมุนสุดท้าย ไม่ยอมให้เลยว่ะ เฮ้ยอย่างน้อยก็แตกในแหละว่า ห้าพันสามร้อย เกือบตุย ให้เราหมุนหาดูครับ เผื่อมันจะฟุกมา เออเขียวเข้า เค เอ ล่ะ ไม่ลงนะผู้ชม ไม่อยากให้มันหมุนเข้าเบ็ดร้อยนะ คิว ไม่ได้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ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 เงียบยาวอีกแล้วท่านผู้ชมทรงมันเริ่มไม่ดูดเลยว่ะ ดูดจัดเลยเนี่ย สาวถ้าวันนี้เกลือจัดท่านผู้ชม เล่นตอนสองทุ่มกว่าเนี่ย เขียว สี่ร้อย อย่าให้กูซื้อเบ็ดร้อยนะ เอาดิจะลงก็ลงขอร้อง มันเลยไปไหนก็ไม่รู้ท่านผู้ชมความหวังอยู่ที่แถวสุดท้ายกับเคข้างหน้า ไม่ให้วะเอ้า มันจะลงไหมล่ะสามช่องเนี่ยเอแถวแรกก็ได้ ไม่ให้เลย มันหลอกให้กูอยากแล้วก็จากไปเพื่ออะไรมัน เคละสอง ได้อยู่โอเค ไหลอีก วัยรุ่น ไม่ต่อครับ เจ ลายต่อไม่มี โอ้สิบมาเขียวมา ไม่ลงเลยท่านผู้ชม หรือว่าต้องซื้อวัดแล้ววะ ลองไหม เอาแบบให้สุดทางจริงๆอะ วัดดวงไปเลย ไป เบ็ดหกสิบท่านผู้ชม ซื้อสามพันไป มา สามพันกูจะเป็นสามหมื่นนะวันเนี้ย <laughs> เผื่อดวงผมยังไม่หมดไงแต่ผมน่าจะใช้ดวงผมหมดแล้วท่านผู้ชมอาทิตย์นี้ที่อู้ยเอคู่ไม่ได้เคเคเคแถวแรกอุ้ยเคแถวแรกมาเคแถวแรกมา โอ้ไม่ได้ท่านผู้ชมไม่ได้คูณหกกับอีกสามร้อยหกสิบครับ อันนี้ไม่จ่ายท่านผู้ชม ไม้หน่อย เจเขียวเขียวไม่ลงแถวแรกเลยท่านผู้ชม ปั๊บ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 เคจ่ายเขียวมา อือหือทำไมเปลี่ยนให้มันตรงมันยากวะเพื่อน ถามจริง เออสิบต่อสอง ไม่มันไม่ไหลเลยวันนี้มาเจ็ดร้อยยี่ท่านผู้ชม เอาอีกสองหมุนเนี่ย เคเออต้องแบบนี้ดิสองพันสามอู้ไม่ขาดทุนว่ะเอาดิ โอเคช่วยชีวิต ได้มาสองพันสามกับอีกสี่บาทท่านผู้ชม อ่ะหมุนสุดท้ายครับ ว้าว อ่ะ สุดยอดจริงๆมาเราจะมาวัดดวงกันไม้สุดท้ายท่านผู้ชม เอาแบบ ให้มันหมดตูดตรงเนี้ย ถ้ามึงจ่ายคือมึงสุดอ่ะกู comeback แต่ถ้าไม่จ่ายนี่คือกูเละแน่นอนเพื่อน มาหน่อยมา เดี๋ยวผมปัดเศษก่อนนะผู้ชม จะซื้อกาให้มันเหลือศูนย์บาทเลย เขียวไม่อุ้ยได้อยู่เอาสิบแล้วสามอุ้ยเขียวไหลต่อโอเค ปึ๊บเจเจ เอ้าไหลว่ะไหลต่อไม่น่ามีแล้ว ให้มาสองร้อยกว่าท่านผู้ชม ตอน bet ร้อยทำไมไม่เข้าแบบนี้วะเพื่อนเคแล้วสองมา ไม่ลงท่านผู้ชม หรือถ้าทางไทยดีเข้าฟรีเกมให้หน่อยนะ bet ร้อยเนี่ย ไม่ยอมมาให้วะอุ้ยสักทีเฮ้สักทีเฮ้ ขอร้องหลวงพ่อแดนทำงานด้วย ช่วยลูกด้วยบุญบุญยังไม่หมดหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำเพิ่ม ลงมาลงมาลงมาไม่ลงท่านผู้ชม โคตรเหลี่ยม สาวทำวันนี้เหลี่ยมจัด มึงไม่ลงกูซื้อก็ได้ไป วัดดวง หมดก็เลิกแค่นั้นดีนะไม่ได้เอาทุนมาเยอะวันนี้ อู้ขาดม่วงแถวสองนะเมื่อกี้อุ้ยเขียวเข้าสวยน้ำเงินมาคิวมา โอ้โหไม่ลงน้ำชมคูณสี่ครับ อย่าเบ้านะขอร้องช่วยจ่ายเรื่อยๆเอาว่าวไปหนึ่งน้ำชมดอกสองล่ะอย่างว่าวดอกสามล่ะ เอาจ่ายโอเค ไหลเคโอ้โหเคแถวสามไม่ลง อันนี้ว่าวอีกแล้วอีกห้าหมุนน้ำชม กูตุยแน่เลยมา เอามีไว้ไม่ได้ใช้ให้มาทำไมเนี่ย โอ้เรียบร้อย เขียวเจ โอ้โหเขียวไปลงแถวแรก เรียบร้อย สภาพคือยับ โอเคสรุปดวงผมใช้หมดแล้วท่านผู้ชม ไปให้สุดแล้วเยอะครับมาหมดตัวจริงๆครับ เจ๊งแล้ววันนี้โอเคสำหรับใครอุ้ย เอามา กูคงไม่ยอมตายง่ายหรอกมา ห้าหมุน ต้องรอดแหละวะ โอ้โหว้าว โอ้ว้าวอีกแล้ว โอ้ว้าวยาวๆโอ้เรียบร้อยเจ๊งท่านผู้ชมโอเคสำหรับใครที่ดูถึงตรงนี้ bet ยี่สิบนะเนี่ยตอน bet ร้อยทำไมไม่มาปะ อ่ะเจสรุปก็เจ๊งอยู่ดิอ่ะใครที่ดูตรงนี้ชอบอกชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็ตำนานสองอาทิตย์บวกติดก็เจ๊งไปที่เรียบร้อยเลยครับอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชมใครที่ได้รางวัลก็อย่าลืมติดต่อมาได้ที่เพจจวดจ็อกเกอร์นะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ